อ่าพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็พบพ่อกับตอนกินตอนหยำแล้วพี่น้อง
นั่งเขานั่ง เขา
ยับกลับมาพี่ลูกหลานหา
ตำมาคุงพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
เขาเขาเขา
เอาพี่ลูกพี่
มามาเขามาเขา
เอาพี่ลูกหลาน
ส่วนไอ้อ้วนนะกินอัน
ขอบใจมาก
ข้าวพัด
ข้าวข้าวผัด
เลย
มาบ่ใจมา
ข้าวพัดถึง
มาน่ะ
เต็มจาน
ป้าโถมามามาพี่น้อง
มารอ
พี่น้อง
มาเด้
ส้มเบิ่ง
มาพี่น้องมา
อพี่น้อง
สิเบิด
เด้อ
เด้อมากินตับ
หรือสิบ่เบิดนะ
สบายดีพี่น้อง
หุ้งกันเด้อ
มากินข้าวพี่น้อง
มาเด้อกินข้าวน้ำยายเด้อ
สบายดี
มากินได้มากินข้าว
โอ้เห็นขากะลิ
อืม
มาเด้อที่ทุกท่านทางอุบลพี่น้องพี่น้องทางอุบลทางขอนแก่น
เออ เออ
ทางสารคามมากินข้าวน้ำบ่าวเบนเด้อพี่น้อง
มากินข้าวน้ำ
มื้อนี้บ่าวเบนก็มากินข้าว
อันอย่างก็อย่างนึง
ร่วมแม่
เออ
เงินเนาะซองเราเนาะ
ใหญ่เงิ้งพี่น้องเอ้ย
เออเออ
โอ้เรานึกว่า
ร่วมซองแม่ใหญ่เงิ้ง
แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ลูกหัวโป๊ะใช่ลูกอ่ะ
หากินกิน
อ่ะกินกิน
อืม
เออกินพอเป็นพิธีเลย
เขาข้าไว้ตา
ไปทำกินหยังกิน
อ่ะ
โอ้ข้าวผัด
มาเด้อพี่น้องเด้อกินตำตำมะฮุ่งยามเที่ยงเด้อ
แซ่บบ่ลูก
เที่ยงจังไดมันบ่ายเลย
ยกโป๊ะลูกล่ะ
เอาเอาไปยามเที่ยงเนาะกินเที่ยง
อืม
ต้องมาหยกโป๊ะเข้ามาบ่แซ่บ
มาเด้อฮะ
อ้าวพี่
เอากินกิน
เอามาไหมอ่ะย่ามาไหม
กิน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 
อร่อยบ่อร่อยกับโอ้
โอ้ยหน่อยโอ้ยหน่อย
มาแล้วผู้น้อยผู้หนุ่มนี่สิแซ่บอยู่เฮาเบิ่งเขาคือเบิ่ง
เด้อพี่น้องเด้อ
นี่คือเขาแม่ทำนี่
อ้าวข้าวเอาไปข้างหน้า
น่ากะเขาห้ามเลยนะกะ ลุกมา
อืม
น้ำน้ำเราหากินหาอย่างเด้อมีน้ำบอกน้ำเย็นเลย
เป็นรถนะ
คือเย็นชุดอย่างน้ำ
กินลูกเอากิน
หากระตื่นแต่นอนเลยนอนพักผ่อนเมื่อยขับรถมาแต่แกงกอ
เป็นไงไปกวด
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยตำมะฮุ่ง
อืม
ไปหา
พาแม่ไปกวด
ใครแน่แล้วบอกคนเข้าวันนะครับ
เขาว่าเพิ่นขาดน้ำ
โอ้ยมันบ่อยากนะมันว่านะ
ให้กินน้ำหลายๆอืมเพิ่นบ่อยากน้ำกับเพิ่นนอนบ่พักผ่อนบ่เพียงพอแล้ว
อืม
ขี่รถจักรบ่ไป
แม่น
มันบ่อยากนะเป็นเบาหวานบ่อยากนะ
หมดทางเพื่อไอ้
มันขาดน้ำบ่
หมดทางเพื่อไอ้ไม่มีคู่หนูขี่รถจักรบ่รถจักรอะไร กับคู่ใจอะไรพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวว่าหุ่นใจจะเคี้ยวไป
ได้แป้งบ่ฮอด
อืม
ทางเด้มันหินก้อนสังกะปั้นแต่มือคนหน่อย
ว่าขี่ขี่ขี่ไปโก้สองตีนมา
บุบบับบุบบับแน่นอนลุง
อืมคู่ใจอันนี้ไปดิเนี่ยเก็บไม่เฮาแล้วไป
อย่า
ทางเขาอันแกงกอกของคนหินเห่าอย่างนั้นนี่แล้ว
โอ้
อย่าคืออย่าไว้
เอาใจมันเนี่ย
เอาแล้วยิ้มเลย ยิ้มเลยได้หนึ่ง
เดี๋ยวจะมาเอาคัด
เนาะ
เป็นหยังกับข้า
มากินกันจบไป
ปลาเตรียม
กินกล้อง
มันมีปลาเตรียม
เออได้ได้ ตอนนาทีเดี๋ยวเป็นจบบ่
เออพุทธอย่างก่อนนะ
พักพักก่อนบ่
เวลา
เดี๋ยวสิมาลาเอง
เนื้อเป็นหมอเดี๋ยวเขา
ทีล่าอยู่เด้อ
สองนาทีนะ
เดี๋ยวนะ อยากกินผักเตรียมเด้
สองนาที
สอง
อยากกินผักเตรียมเบิด
เอาเลย
มันจะนาทีทั้งหมด แองกินจ้ะ
มันผูกกับข้าวผัดสำคัญ มันข้าวผัด
มันจะไหม้ทั้งนั้น
มันข้าวผัดเลยเลย
ผักแก้มกับผักข้าวทองพี่น้องเอ้ย
ข้าวผัดน้ำมีแต่น้ำมัน
ของหมัก
บ่ได้ทำบริษัทน้ำมันลายนะ
พัดต้องใช้น้ำมัน
ผักกระทองปลาหุ่นพาพี่น้องแซ่บแซ่บ
อืม น้ำมันน้อยเดียว
เสียงบ่จะค่อยแห้งอันเสียงค่อยคนเว้าบ่ค่อยดังปานใด
เดี๋ยวก็ห้องเอา
บ่ได้ใส่ไมค์
อืม
ฮะฮะ
ใช่ไหม
เพราะข่อยบ่เห็นว่าได้เว้าผมบ่ชัดซัก
บอกไปดังดู มี เอฟ ซี เป็นทักมาว่า บ่าวเบนคือเสียงคอยแท้บางคน เร่งเสียงหน่อยเด้อ
อืม เบาบ่เบาบ่เพาะ
ความ ว่ามันโคมันเต้น
อ้า เอาลงมาลงมา
สบายดีพี่น้องออก สบายดีพี่น้อง
เสียงทองหย่องๆเลยบ่ คนเว่าบ่ดังพี่น้องเอ้ย
ไอ้ที่อยากพัง
ยายยายบ่อน
เราลูกอยู่กับ เขาบ่เบิ่งกันนะ
บ่ใจได้ เอฟ ซี ว่าจมมน
สายมนต์
เว้าจะเบาที่นอนหน้า
จม จมมนจมมนให้พี่น้องอันฮักพี่น้องแพงบ่
แม่น อันนี้บ่าวเตียงท้องอ่ะนะ
แม่น
พ่อพ่อแท้มันน่ะ มันยังบ่ผ่าน
เป็นตุ่มยังแดงๆ
โอ้ยไปตุ่มมันเบิดขึ้นคืนนี่บ่ได้นอน
เขาก็หมัก
มันเป็นตุ่มที่สังยังวะ
เสื้อ เสื้อเขายาเอาไว้ให้น้องเขาเด้อเสื้อนะ
ต้องมาหนุ่มมาเสา มันแล้วหมักเองมัน
เรื่องเบิ่งฮัดอิงติ่งให้ว่าฮัดอะยัง
เอาตัวนี้เอาตัวนี้แล้วก็คือได้หนุ่มหายแล้ว อาบน้ำหายแล้วก็หาเสือหาย
เขาเฮ็ดเกียร์นะบ่
ไปหาเอาเอง
ไปซื้อมา
เออเก็บในหาแล้วมันพวกกำลังงามเดียวนี้
ไม่ยังพักอันนี้
อือ
ผักข้าวท้องอ่ะเนาะ
เอาขี้หมูมาใส่
ผักข้าวท้องผักเสริมพลังงามเบิดความงาม
ขี้หมูก็เป็นหยังมันปุ่งจนกายขี้หมู
แม่นความ ความงาม อีหยังกะ
อ้าว เพราะอะไร
หากินพี่น้องก็ <laughs> บ่ได้ว่าอีหยังกินอย่างเดียว
เออ ย่ามกินบ่ ย่ามกิน มีแต่กินอย่างเดียว
อืมเดี๋ยวกินน้ำเผ็ดๆน้ำแบบโอ้
เบิ่งพูดน้ำอยู่ให้ดู
เป็นน้ำตกฮะตกเตียงเลย
กินแล้วสิตกเตียงได้
โอ้ หายล้างผูกจอกใน
กินแล้วสิตกเตียงเลยพี่น้องเอ้ยเบา
จอกอยู่ในเสา
มีกินเต็มสิขาก็ขาตัวเองตายเลย
จ่อย เบิ่งเบิ่งเอาไปที่คำ เจ็บท้องไป
เออ
กินน้ำแล้วก็อิ่มพอดี
เอา ปิดเอาเอง
กินแต่ข้าวไหนเลยเอ้ยจุกไอ้ข้าว มาเอามากระป้าป้าที่เขา
แม่ก็ อิ่มแล้วนะ
อิ่มแล้ว
บัดหลังจากเบาเป็นกินอิ่มเลยพี่น้อง แล้วก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบใจทุกคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องเบาเบนเนาะพี่น้อง
สบายดีไหมกว่า
พบกันในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
เป็นไร
สบายดีพี่น้องกัน
สวัสดีพี่น้อง
กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะพี่น้องเนาะที่เป็นกำลังใจเบาเบนมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทั้งอุบลทั้งขอนแก่นกันเลยทั้งนนท์ทั้ง เวียงจันทน์พี่น้องทั้งเมืองนอกเนาะพี่น้องเนาะแถวสะหวันนะเขตก็ขอบคุณเด้อที่เข้ามาติดตามและรับชมช่องบ่าวเบนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวเบนสิมา พาพี่น้องไปเบิ่งไปชมน้องอาเต้พี่น้องเอ้ย ซึ่งเพิ่นมานั่งอยู่เฮือนเบาใจสาวสุย บูเพิ่นสิเฮ็ดหยังเนาะ ไปหับไปเบิ่งไปหับชมกันเด้อพี่น้อง ปา
สบายดีพี่น้อง
ตัว
สบายดีพี่น้องมานั่งน้ำพระเอกส่อง
สวัสดีพี่น้อง
นำพระเอกซ่องพี่น้องมาพบพ่อกับพระเอกซ่องอีกแล้วนะคือบูถ้าพระเอกซ่องอะนะฮะก็ตื่นแต่
สอยไหล
ตื่นนอน
นอนบ่เนาะ
เออหากระตื่นนอน
แม่น้องเวกด้ากับอู้อู้งานแน่หน่อยหนึงมื้อนี้พี่น้อง
อืม
มากินหาหยำบ่
มา มาหากินหายำมากินตำมะฮุ่ง
มากินข้าวห่วมผ้าเพิ่นว่าพี่น้อง มาเด้อ เอฟ ซี ทุกๆท่านมา พากันเฮ็ดกินหยังกินเนาะนี่เนาะ
ตำหมักหุง
แม่เงินกำลังตำมาหุง
ตำมะฮุ่ง
ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
บ่เห็นมีใหญ่เงื่องยังตำอยู่เทิง
แม่ใหญ่เงิงเป็นคนตำให้ลูกให้หลานกินพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเขามากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อุ้ยตำแล้วละห้องเด้อมีใหญ่เงื่อง
อุ้ย ด้านเด้
เขาขึ้นไปย่อเอา
มาติ้วแพงมาติ้วแพง
ที่เขามาเบิ่งมาชมนะพี่น้องเนาะ
บ่แม่นหยังดอกพี่น้องเอ้ยอันเพิ่นตำแซ่บก็เลยให้เพิ่นตำมานะก็เลยว่าก็เลยนั่งท่ากินซะพุ่นมันผู้นุ่ม
โดย
ผู้นุ่มนั่งท่ากิน
อุ้ยดมบ่ได้ก้อมันบ่มี
เอาเอากะคัก
ก้อเตะอยู่ไหน
สวัสดีป้าลุงเด้อ
มาขอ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 ดมก้อหน่อย
มาทำ มาทำสบายดีป้าลุงนะบ่ อาเต้เอ้ย
ไปลุงไปลุง
สวัสดีป้าลุงก่อน
มักลาก็สบายดีป้าลุงเนี่ยกว่าป้าลุงกินฮอดแต่ได้นี่
ก็คิว
นี่นะบ่
เตะที่ดมบ่
บ่
บ่
บ่พี่น้องนะ
มาทิวดมก้อบ่งามหน่อยจ้ะ อุ้ย
ไม่ลุงให้ลุงดมในก้นนะ เฮ้ย
หืม
มาเปิดก้นให้ลุงดมหน่อยกว่า
หืม
ขาวแต่แต่พูน
เฮ็ดอีหลุยพี่น้องเอ้ย พี่คือน้ำมือ
แหง แหงตึงแหงตื้อขึ้น
ใหญ่คือน้ำมือความสลาดกับพัฒนาไปน้ำมือพี่น้อง
อุ้ยปีครบ ปีครบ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 
มา
ปีครบแล้ว
อืม อ่ะสบายดีป้าลุงนะไหม
มาตื่นนอน
มาคำ เอามาเรียนอะไร
เป๊ปซี่
อ่า
อย่าไปจกเป๊ปซี่ได้ลูก
มาหามาก็ตื่นนอนบ่นอนเฮิงอยู่บ่เขานอนน่ะ
จากหออยู่ชั่วโมง
โอ้ย
หึ
อยู่
มาเรีย
มาเรีย
สองชั่วโมง
เออ
เลียเลียเลียหยัง
สามมาติ้วนอนสมจัก
เนี่ยมูเต
เลียมือเต้
เอานอนหอดนอนชั่วโมง
เออ
มันแสบมันหยังเลียนะ
ห้ามก็หอดเลยจะหึง
นอนคือ
มันเลียมือน้อยๆนะ
อันมึงเจอนั่งในอันฮานมึงเจอลูกค้าดุนๆเข้ามามึงเจอกับโอ้ยนั่งเหงา
อ่ามาทำสบายดีป้าลุงนะแม่ลูก
เออ
นะจะได้สิสิสบายดีป้าลุงแล้วบัดนี้
ไอ้แวกก็มาก็มาแป๊บเดียวมาแล้วบันให้ให้ไปจากเมื่อ
มาละเมื่อ
บ่ได้ไปเล่นน้องไอ้เต้ซ้ำ
อืมหายจากเมื่อ โอ้
แอบ